วันนี้
축복된 오순절
พระเจ้าทรงอนุญาตเทศกาลเพนเทคอสต์อันบริสุทธิ์แก่เราครับ
절기를 우리 하나님께서 허락해 주셨습니다. 이 오순절을 맞아서
ผมหวังว่า บรรดาบุตรแห่งซีโยนในทั่วโลกได้รับพระพรแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเจ้าอย่าง
유다와 성도의 모든 시온의 자손들이 하나님의
เต็มเปี่ยม
성령의 축복이 충만히 또 받는
ในเทศกาลเพนเทคอสต์ นี้
은혜로운 절기가 되길 바라겠습니다.
เมื่อ สองพัน ปีก่อนพระเยซูทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย
이천 년 전 마가의 다락방에서
และภายหลังสี่สิบ
예수님을 믿었던
วัน พระองค์ทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์
초대교회 성도들,
บรรดาธรรมิกชนในคริสตจักรยุคเริ่มแรกที่เชื่อในพระเยซูได้รวม
예수님께서 자 가운데서 부활하시고 사십일
ตัวกันณห้องชั้นบนของมาระโก
승천하신 이후에 열흘 동안 간절히
และถวายคำอธิษฐานด้วยใจจริงเป็นเวลาสิบวัน
기도하고 오순절 오전이 되었습니다.
จากนั้นถึงเช้าเทศกาลเพนเทคอสต์
오순절 이른비 성령이
พระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดูได้ถูกเทลงมาเหนือห้องชั้นบนของ
마가의 다락방에 임재하시게 되었고,
มาระโก
이때부터 이제
และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไป
초대교회가 폭발적인 이 복음의
ข่าวประเสริฐของคริสตจักรยุคเริ่มแรก
수 있는
ก็ถูกกระจายไปอย่างมี
하나의 전기가 되었던 것입니다.
พลัง
우리가
ด้วยเหตุผลเดียวกันนี้
성천일부터 오순절까지
พวกเราถวายคำอธิษฐานในรุ่งเช้าและตอนเย็นเป็นเวลาสิบวัน
열흘간 새벽, 저녁 기도의 시간으로 하셨던
ตั้งแต่วันแห่งการเสด็จกลับสู่สวรรค์จนถึงเทศกาลเพนเทคอสต์
바로 이와 같은 이유 때문이었습니다. 그 당시에
เมื่อพิจารณาประวัติศาสตร์ในสมัยนั้นก็จะพบว่าค
살펴보면 초대교회는
ริสตจักรยุคเริ่มแรกยังไม่ได้เป็นพยานให้คนจำนวนมากทราบถึงพระ
아직까지 예수 그리스도께서 이 땅에 오신
เยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดที่ทรงเสด็จมายังโลกนี้
구원자라는 사실을 많은 사람들에게 전가하지 못해드렸던 당시였습니다.
อย่างไรก็ดีหลังจากที่บรรดาธรรมิกชนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝน
그때부터
ต้นฤดูพวกเขาประกาศว่าพระ
예수님이 바로 그리스도요 우리의 구원자시라는 것을
เยซูทรงเป็นพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา
유대 전역과 또 사마리아 전역과
เทศกาลเพนเทคอสต์กลายเป็นแรงกระตุ้นการประกาศทั้งในยูดาห์
땅끝까지도 전파하는 주축한
สมาเรีย
계기가 되었습니다.
และที่สุดปลายแผ่นดิน โลก
오늘날 이 마지막
ดังที่คริสตจักรยุคเริ่มแรกได้
시대의 오순절 교회를 바라보게 된다면
รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดู
오순절에
พวกเราที่ถูกคลุม ด้วยพระวิญญาณ
초대교회에 일어난
บริสุทธิ์ฝนชุกที่ปลายฤดู
받은 것과 같이 늦은비 성령을 받고
ก็ต้องประกาศถึงพระเกียรติ ของพระวิญญาณและเจ้าสาว
성령 시대 구원자로 이 땅에 오신
ผู้ทรงเสด็จมายังโลกนี้โดย
성령과 신부의 위협,
เป็นพระผู้ช่วยรอดสมัยพระวิญญาณไปจนถึงสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลก
초대교회 성도들과 사마리아 땅끝까지
ผม เชื่อว่า
널리 전하는 것이 이 시대에
นี่คือภารกิจแห่งเทศกาลเพนเทคอสต์ที่ถูกมอบให้แก่เราในสมัยนี้ครับ
맡겨진 절기의 사명이라고
การงานแห่งข่าวประเสริฐที่น่าอัศจรรย์
초대교회는 오순절 이후부터 시작돼서
ได้เกิดขึ้นตั้งแต่เทศกาลเพนเทคอสต์
많은 복음의 역사가 놀랍게
พระเจ้าทรงมอบของประทานที่ต่างกัน
어떤 사람에게는
เช่น ให้คนหนึ่งมี ความสามารถในการพูดภาษาอื่น
언어의 은사, 어떤 사람에게는 믿음의 은사를,
ให้คนหนึ่งมีความ
어떤 사람에게는 지혜의 은사를,
เชื่อ ให้อีกคนหนึ่ง
어떤 사람에게는
มีสติปัญญาและความรู้ ทุกคนต่างได้รับของประทานจาก
성령을 통해서 각자가
พระวิญญาณบริสุทธิ์
많은 은사를 받게 되었습니다. 그러나
แต่พวกเขามิได้ใช้ของประทานที่ได้รับมานั้นเพื่อชีวิต
그 은사를 스스로 사용했던 것이 아니라
ของตนเอง พวกเขาใช้ของประทานเพื่อประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเมสสิยา
예수님이 이 땅에 오신 메시아가 우리의 구원자시라는 사실을
ผู้ทรง เสด็จมายังโลกนี้
전하는 일에 하나님께로부터 받은
และทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดของเรา
그 은사가 쓰임이 되었던 것입니다.
เมื่อเราได้รับของขวัญแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสัญญาไว้
그래서 여러분과 저도 오순절 그래서 하나님께서
โดยผ่านเทศกาลเพ็นเทคอสต์
약속하신 성령의
เราก็ต้องเป็นพยานถึง
한 번도 허락받게 된다.
พระเกียรติของพระวิญญาณและเจ้าสาว
이 이때
ผู้ทรงเสด็จมาเป็นพระผู้ช่วยรอดในสมัยนี้
구원자로 등장하신 성령과 신부의 그 영광을
ไปสู่สมาเรีย
사마리아 땅끝까지
และที่สุดปลายแผ่นดินโลก
널리 증거하는 일에
ด้วยสุดจิตสุดใจ
우리가 또
ด้วยสุดความ คิด
마음과 뜻과 정성을
และด้วยสิ้นสุดกำลัง
기울여야 될 줄 믿습니다.
ขอให้เรามาพิจารณา
이천 년 전
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเทศกาลเพนเทคอสต์เมื่อสองพัน
당시 오순절 역사를 함께 살펴보도록 하겠습니다.
ปีก่อน กิจการของอัครทูตบทที่สอง
사도행전 이 장 일 절의 말씀
ข้อที่หนึ่งครับ เมื่อวันเทศกาลเพนเท
오순절 날이 이미 이르매
คอสต์มาถึง
저희가 다 같이
จำพวกศิษย์จึงรวมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน
그 일 장의 그 위쪽을 바라보게 되면
ในบทที่ หนึ่ง เราได้เห็น ฉากที่ผู้มีความเชื่ออธิษฐาน
기도했던
ด้วยสุดจิตสุดใจใช่ไหมครับ
그 장면들이 등장하죠. 일 장 십오 절
ไปดูในบทที่หนึ่งข้อที่สิบห้าครับ
볼까요?
คราวนั้นเปโตรจึงได้ยืนขึ้นท่ามกลางพี่น้องทั้งหลาย
모인 무리에서 한 몇 명이나 되더라고요.
ซึ่งประชุมกันอยู่มีรวมทั้งสิ้นประมาณกี่คนครับ
이백이십 명이나 되더라.
หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
이백이십 명이
หลังจากที่พระเยซูทรงเสด็จกลับสู่สวรรค์จากภูเขามะกอกเทศผู้มีความเชื่อ
예수님께서 하늘에서 승천하신 이후에 오순절까지
หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนั้นได้
모여서
กระทำอะไรในระหว่างสิบวัน
무엇을 했느냐? 일 장 십이 절.
บทที่หนึ่งข้อที่สิบสองครับแล้วอัครทูตจึงลงมาจากภูเขามะกอกเทศซึ่งอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็ม
제자들이 감람원 산으로부터 예루살렘에 돌아가니 이 산은 예루살렘에 가까워
ระยะทางเท่ากับระยะที่อนุญาตให้คน เดินในวันสะบาโตกลับไปกรุงเยรูซาเล็มเมื่อเข้ากรุงแล้วเขาเหล่านั้นจึงขึ้นไปยังห้องชั้นบนที่เคยพักอยู่นั้นมีเปโตร
안식일에 가지 아니하는 길이라. 저희가 저희 위 사람이 베드로, 요한, 야고보, 안드레, 도마와 바돌로매,
ยอห์ นยากอบกับอันดรูฟิลิปกับโทมัสบารโทโลมิวกับมัทธิวยากอบบุตรอัลเฟอัสซีโมนพรรคชาตินิยมกับยูดาส
마태와 및 알패오의 아들 야고보, 제롯인 야고보의 아들 유다가 다 거기 있으니 여자들과 예수의 모친 마리아와
บุตรยากอบพวกเขาร่วมใจ กันขมักเขม้น
예수의 아우들로 더불어
อธิษฐานพร้อมกับพวกผู้หญิงและมารีมารดาของพระเยซูและพวกน้องชายของพระองค์ด้วย
마음을 같이 하여 저녁 기도에 힘쓰더라. 예수님 승천하신 이후
ในบทที่สองข้อที่หนึ่งแสดงให้เราเห็น
열흘간 간절히
ว่าภายหลังการเสด็จกลับสู่สวรรค์ของพระเยซูพวกเขาขมักเขม้นอธิษฐานเป็นเวลาสิบวันเทศกาลเพนเทคอสต์ก็ได้มาถึง
기도에 힘을 쏟고 드디어 이 장 일 절에 오순절날이 돌아오고 있습니다. 오순절날이 임하니
เมื่อ วันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง
저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 후련히
จำพวกศิษย์จึงรวมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน
하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어
ในทันใด นั้น มีเสียงมาจาก ฟ้าเหมือนเสียงพายุกล้าสั่นก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่
저희와 온 집에 가득하고 불에 혀같이 갈라지는 것이
นั้น มี เปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้น
저희에게 보이고 각 사람 위에
ปรากฏแก่ เขากระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคน
임하여 있더니 저희가 다 성령의 충만함을 받고
เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึง
성령이 말하게 하심을 따라
ตั้งต้นพูดภาษาอื่นตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด
다른 방언으로 말하기를 시작하더라 하였습니다.
เมื่ออ่านกิจการของอัครทูตบทที่
사도행전 이 장의 그 역사를 보니까
สอง ของขวัญแห่งพระวิญญาณนั้นถูกมอบให้ในวันเทศกาลเพนเทคอสต์
성령의 선물이 허락된 날이 바로 오순절 절기였습니다. 각 사람 위에
พระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกเทลงมาเหนือธรรมิกชนแต่ละคน
임하게 되었고
และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้น
그 이후부터 이제
ไป
하나님의 그 복음 말씀을
พวกเขาก็ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้ากล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์
전파하면서 예수는 그리스도요, 예수는
พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่ลงมาจากสวรรค์
전지전능하신 내려오신 하나님이십니다. 그 예수님을 믿고
จงเชื่อในพระ เยซูและรับความรอดและการอภัยโทษบาป
구원을 받고 죄사함을
เถิดการประกาศในลักษณะนี้เริ่มขึ้นเป็นผลมาจากการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝน
이와 같은 전도, 본격적으로 이제 오순절 이런 역사가
ต้นฤดูในเทศกาลเพนเทคอสต์ขอให้เราไปพิจารณาการงานแห่งข่าว
시작이 됩니다. 이렇게 이제 그 시작되는
ประเสริฐต่อในกิจการของอัครทูตบทที่สองข้อที่สามสิบเจ็ดด้วยกัน
복음의 역사가 사도행전 이 장 삼십칠 절로 넘어갑니다.
ข้อที่สามสิบเจ็ดครับ
사십팔 절입니다.
เมื่อคนทั้งหลายได้ยิน แล้วก็รู้สึกแปลปลาบใจ
저희가 이 말을 듣고 마음에 찔려 베드로와 다른 사도들에게 물어가로되
จึงกล่าวแก่เปโต รและอัครทูตอื่นๆว่าพี่น้องเอ๋ยเราจะทำ
형제들아
อย่างไรดี
우리가 어찌 않고 하거늘.
ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่ เขาว่าจงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนาม
베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각
แห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคนเพื่อ
예수 그리스도의 이름으로 세례 즉 침례를 받고
พระเจ้าจะทรงยกความผิดบาป ของท่านเสีย
죄사함을 받으라.
ดู ต่อในข้อที่สี่สิบครับ
사십 절의 말씀에 또 여러 말로 확증하여 권하여 가로되
เปโตรจึงกล่าวอีกหลาย คำเป็นพยานและได้เตือน สติเขาว่าจงเอาตัวรอดจาก
너희가 이 사역한 세대에서
ชาติพันธุ์ที่คดโกงนี้เถิดคนทั้งหลาย
구원을 받으라 하니 그 말을 받은 사람들은
ที่รับคำของเปโตร
세례 즉 침례를 받으며
ก็รับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้า เป็นสาวกประมาณกี่คนครับ
이날의 제자의 수가 얼마나 되었다고 합니까?
สามพัน คน ตั้งแต่ วันที่เหล่าอัครทูตได้รับความสามารถแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดูในเทศกาลเพนเทคอสต์
이때부터 이제 사도들의 능력들이 오순절 성령님의 능력을 입고서
การงานอัน ยิ่งใหญ่ก็ได้
진행하는 이와 같은 일들이 되죠.
ปรากฏขึ้น ข้อที่ สี่สิบสาม
사십삼 절에 계속하겠습니다.
ครับ เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน
사람마다 두려워하는데
และพวกอัคร ทูตทำการอัศจรรย์และ
사도들로 인하여
หมายสำคัญหลายประการ
기사와 표적이 많이 나타나고
บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว
믿는 사람이 다 함께
และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้น
물건을 서로 수령하고
เขาเอามารวมกันเป็นของกลาง
재산과 소유를 다 각 사람의 필요를 따라 나눠주고
เขาจึงได้ขายที่ดินและ ทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่คน
날마다 마음을 같이하여
ทั้งปวงตามซึ่งทุกคนต้องการเขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขาร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้าง
성전에 모이기를 힘쓰고 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬송하며 또 온 백성에게 칭송을 받으며
ขวางทุกวันเรื่อยไปทั้งได้สรรเสริญพระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายซึ่งกำลังจะรอดมาเข้ากับ
주께서 구원받는 사람을 되었다고 날마다 감사하시더라.
พวกสาวกทุกวันทุกวัน
이렇게 해서 백이십 명이
ผู้เชื่อถือหนึ่งร้อยยี่สิบ คนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดูในเทศกาลเพน
세례를 받고 그날 당장
เทคอสต์และในวันเดียวกันนั้นประชาชนกว่า
명이나 되는 사람들이 회개를
สามพัน คนกลับใจใหม่และได้รับความรอดไม่เพียงเท่านี้เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อก็ได้เกิดขึ้นทุกวันทุกวันคือผู้คนมากมายรับบัพติศมาภายใต้พระคุณของ
구원받는 역사에 날마다 하나님의 거룩하신 은혜 가운데 받고 회개하고 돌아오고
พระเจ้า กลับใจใหม่และกลับมาสู่พระองค์
이런 놀라운 역사가 계속
อย่างต่อเนื่อง
반복되게 되었습니다. 자, 이런 이제
เพราะข่าวประเสริฐจำเริญ ขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันแสนสั้น
짧은 시간에 복음이 폭발적으로 이렇게 일어나게 되니까
คนฝ่ายศาสนายิว
상대 기성 종교였던
ที่เป็นศาสนาที่มีอยู่ก่อนนั้น
에서는
ก็รู้สึกตื่นตระหนก
굉장히 긴장을 했습니다.
หากเป็น เช่นนี้อีกไม่นาน
이러다가 모든 사람들이
ประชาชนทุกคน
예수를 믿으러 다 이렇게 몰려올
จะไปเชื่อเยซูกันหมดเป็นแน่
이래서 이대로 있어서는 안 되겠다 해서
พวกเขา เพิกเฉยอยู่ไม่ได้
사도들의 그
จึงเริ่มขัดขวางการประกาศของ บรรดาอัครทูต
이와 같은 일들이 생겨나기 시작했습니다. 사 장
กิจการของอัครทูตบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดครับ
십칠 절의 말씀을 하겠습니다.
แต่ให้เราขู่เข็น
이것이 인간에 더 퍼지지 못하도록
ห้ามไม่พูดอ้างชื่อนั้นกับผู้หนึ่งผู้ใดเลย
저희를 위협하여
เพื่อเรื่องนี้
이 후에는 이 이름으로 아무 사람에게도
จะไม่ได้เลื่องลือแพร่หลายไปในหมู่ คนทั้งปวง
말하지 말게 하자 하고
เมื่ออัครทูตโห่ร้องว่าจงกลับใจเสียใหม่รับบัพติศ
예수 그리스도의 이름으로 회개하고 침례받고 죄 사함 받으라고
มาและรับการอภัยโทษบาป
외치고 다니니까
โดยพระนามของพระเยซูคริสต์
많은 사람들이
ผู้คนมากมายก็ได้
구원에 동참을 했습니다.
รับความรอด การนี้ทำให้ผู้คนที่ติดตามศาสนายิว
동참하니까 유대교에서는 굉장히 위기감을 느끼게 되었습니다.
รู้สึกคับขันอย่างมาก พวกเขาจึง
그래서
คุกคาม
이것이 인간에 더 퍼지지 못하도록
และขู่เข็นอัครทูต
저희들을
เพื่อห้ามไม่ให้ข่าวประเสริฐเลื่องลือ
위협하고
แพร่หลายไปในหมู่คนทั้งปวง
협박도 하고 위협하고 그 복음이 전파되지 못하도록
พวกเขาพยายามขัดขวาง
방해하는 일에
ข่าวประเสริฐด้วยทุกวิถีทางครับ
최선을 다했습니다.
이 부분은
เพื่อเรื่องนี้
이름으로
จะไม่ได้เรื่องลือแพร่หลายไปใน
사람에게도
หมู่คนทั้งปวง
말하지 말게 하고
เขา จึงเรียกเปโตรและยอห์นมา
그들을 불러 경계하며
แล้วห้ามปรามเด็ดขาดไม่ให้
도무지 예수의 이름으로
พูดหรือสอน
말하지도 말고
ออกพระนามของพระเยซูอีกเลย
가르치지도 말라. 베드로와 요한이
ฝ่ายเปโตรกับยอห์นตอบเขาว่า
대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이
จำเพาะพระ พักตร์พระเจ้า ข้าพเจ้าควรจะ เชื่อฟังท่านหรือควรจะเชื่อ
하나님 말씀 듣는 것보다
ฟังพระเจ้า
옳은가 판단하고
ขอท่านทั้ง หลายพิจารณาดู
우리는 보고 들은 것을
ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูดตามที่
말하지 아니할 수 없다 말하고,
เห็นและได้ยินนั้นก็ไม่ได้
그 전에
ก่อนหน้านี้ เพียงแค่เห็นพระเยซูถูกจับไปบรรดาอัครทูตก็ปฏิเสธพระองค์ในทันทีกล่าวว่า
이들이 예수님을 잡아가는 그 광경을 나는 예수님을 알지 못한다
คนนั้นข้าไม่รู้จัก
이렇게 부인했던
แต่บัดนี้
입술들이
พวกเขาก็มีความเชื่อที่เข้มแข็งและ
이제는 어떤
กล้าหาญ
믿음을 갖게 되었습니다.
ครั้น พวกเขามีความ
담대한 믿음을 갖고 있다니까
กล้าหาญ พระเจ้าก็ทรงเปิดประตูแห่ง
하나님께서
ข่าวประเสริฐออกกว้างมากยิ่งขึ้น
복음의 문을 더
คือที่ใดก็ตามที่มีการเอ่ยถึง
하루에 삼천 명,
พระนามของพระเยซูคริสต์ประชาชนก็ได้
하루에 오천 명 그리스도의 예수 이름이 말하는 곳마다
รับความรอด ถึงสามพัน คนบ้าง ห้าพัน คนบ้างภายในวันเดียว
넘치는 성령의 그 은혜와
ด้วยพระคุณและการงานน่า
그 역사가 이제
อัศจรรย์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
일어나게 되는 것이죠.
ดูต่อในข้อที่
이십
ยี่สิบ ครับ ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูด
우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다니
ตามที่เห็นและได้ยินนั้นก็ไม่ได้
그는 족쇄로 인하여
เมื่อเขาขู่สำทับท่านทั้งสองนั้นอีก
저희를 어떻게 벌할 도리도 찾지 못하고
แล้วก็ปล่อยไป
다시 허락하여 놓아주었으니
ไม่เห็นมีเหตุที่จะทำโทษท่าน อย่างไรได้เพราะกลัวคน
이는 모든 사람이 그 행위를 보고
เหตุว่าคนทั้งหลายได้สรรเสริญพระเจ้าเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
하나님께 영광을 돌리니라. 이런 가운데
เหตุการณ์น่าอัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้นโดยพระวิญญาณนั้น
성령으로 말미암은 놀라운 역사들이
ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้
그치지 아니하고
แต่พลังแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
사도행전 속에
ฝนต้นฤดูในเทศกาลเพนเท
계속되게
คอสต์
이름의 성령의 그 기운은
ถูกกระจายไปสู่สมาเรีย
계속해서
และที่สุดปลายแผ่นดินโลกอย่างต่อ
사마리아 땅까지 널리 널리 증거되고 전파되어 나갔습니다.
เนื่อง พิจารณาบทที่ห้าครับ
오 장으로 넘어가죠.
ขอให้เราไปดูข้อที่สิบสองก่อน
오 장 십이 절부터
แล้วไปดูที่ข้อที่สิบ เจ็ดต่อนะครับ
십칠 절까지 보겠습니다.
มีหมายสำคัญ
사도들이 손으로 인장의 기적과
และการอัศจรรย์หลายอย่าง
기사가
ซึ่งอัคร ทูตได้ทำด้วยมือของตน
많이 되니 믿는 사람이
ในหมู่ประชาชน
다 마음을 같이하여 솔로몬 회관에 모이고
พวก สาวกอยู่พร้อมกันในเฉลียงของซาโลมอน
그 나머지는 감히 그들과
คนอื่นๆไม่อาจเข้ามาอยู่ ด้วยแต่ประชาชนเคารพอัครทูตมาก
상관하는 사람이 없으나 백성이 숭고하고
มีชายหญิงเป็นอันมากที่
믿고 주께로 나오는 자가 더 많으니
เชื่อถือได้เข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าก่อน
남녀의 큰 무리더라.
จนเขาหามคน
심지어 병든 사람을 메고
เจ็บป่วยออกไปที่ ถนนวางบนที่นอนและ
거리에 나가
แคร่ เพื่อเมื่อเปโตรเดิน
침대와 노리에 뉘고
ผ่านไป
베드로가 지나갈 때
อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกเขา
그의 그림자라도 뉘에 들릴까 말하고
บางคน
예루살렘 전읍에
ประชาชนได้ออกมาจากเมือง
허다한 사람들도
ที่อยู่ล้อมรอบกรุงเยรูซาเล็ม
모여서 병든 사람과
พาคนป่วยและคนที่มีผี
모든 귀신에게 괴로움을 받는 사람을 데리고 와서
โสโครกเบียดเบียนมา และทุกคนก็หาย
다 나음을 얻으니라.
ข้อที่สิบเจ็ด
십칠 절
ครับ ฝ่ายมหา ปุโรหิตและพรรคพวกของท่าน
대제사장과 그와 함께 있는 사람 즉 사두개인의 지파가
คือพวกสะดูสี
다 마음에
มีอะไรในใจเขาครับ
뭐가 가득했다고요?
มีความอิจฉาอย่างยิ่ง
시기가 이렇게 일어났습니다. 이제
เพราะข่าว ประเสริฐของคริสตจักรยุคเริ่มแรกจำเริญขึ้นอย่างรวดเร็ว
초대교회의 복음이 너무나 일어나게 이제 그것을
พวกเขาจึงอิจฉาอย่างยิ่ง
시기하기 시작했습니다.
ข้อที่สิบ แปดครับ
십팔 절에
จึงได้จับพวกอัครทูตจำไว้ในคุกหลวงแต่ในเวลากลางคืน
사도들을 잡아다가 옥에 가두었더니
ทูตองค์หนึ่งของ
주의 사자가 밤에 문을 열고 끌어내어 가로되
พระเจ้าได้มาเปิด ประตูคุก พาพวกอัครทูตออก
가서 성전에 서서
ไป บอกว่าจงไปยืนในบริเวณพระวิหารประกาศบรรดา
이 생명의 말씀을 다 백성에게 말하라 하니
ข้อความแห่งชีวิตใหม่นี้ ให้ประชาชนฟัง
저희가 듣고 저녁에
เ มื่ออัครทูตได้ยินอย่างนั้น
성전에 가서 가르치더니
พอรุ่งเช้าก็เข้าไป สั่งสอนใน
대제사장과 그와 함께 있는 사람들이 와서
บริเวณพระวิหารต่อไปฝ่ายมหาปุโรหิตประจำการกับพรรคพวกของท่านได้เรียก
홍해와 이스라엘 족속의 원로들을 다 모으고
ประชุมคือพฤฒสภาทั้งหมดของชนอิสราเอลแล้วใช้คน
사람을 옥에 보내어 사도들을 잡아오라 하니
ไปที่คุกให้พาอัครทูตออกมาเจ้าพนักงานก็ไปแต่ไม่พบพวกอัครทูตในคุกจึงกลับมารายงานว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นคุกปิดอยู่มั่นคงและคนเฝ้าก็ยืนอยู่ที่
속들이 가서 옥에서 사도들을 보지 못하고 돌아와 말하되 가로되 우리가 보니 옥은 공고하니 지킨 사람들은 문에 서 있더니
ประตูครั้นเปิดประตูเข้าไปก็ไม่เห็นผู้ใดอยู่ข้างในเมื่อนายทหารรักษาพระวิหารกับพวกมหาปุโรหิต
문을 열고 본즉 그 안에는 한 사람도 없더이다 하니 성전 지킨 자와 제사장들이 이 말을 듣고 분독하여
ได้ยินคำเหล่านี้ก็ฉงนสนเท่ในเรื่องของอัครทูตว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปมีคนหนึ่งมาบอกเขาว่านี่แน่คนเหล่านั้น
이 일이 어찌 될까 하더니 사람들이 와서 고하되 보소서 옥에 가두었던 사람들이 성전에 서서
ซึ่งท่านทั้งหลายได้จำไว้ในคุกกำลังยืนสั่งสอนคนทั้งปวงอยู่
백성을 가르치고 있더라.
ในบริเวณพระวิหาร
성전 맡은 자가
แล้วนายทหารรักษาพระวิหารกับพวกเจ้าพนักงานจึงได้ไปพาพวกอัคร
속들과 같이 가서 저희를 잡아왔으나 성전 원로들은
ทูตมาโดยดีเพราะกลัวว่าคนทั้งปวงจะเอาหินขว้างเมื่อ
백성들이 돌로 칠까 두려워하여 저희를 끌어다가 공회 앞에 세우니
เขาได้พาพวกอัครทูตมาแล้วก็ให้ยืนหน้าสภามหาปุโรหิตประจำการจึงถามว่าเราได้กำชับพวกเจ้าอย่างแข็งแรงมิให้สอนออกชื่อนี้ก็นี่
그의 제사장이 물어가로되 우리가 이 이름으로 사람을 가르치지 말라고 경금하였으니
แน่เจ้าได้ให้คำสอนของเจ้าแพร่ไปทั่ว
네가 너희 교리를 예루살렘에 가득하게 하여
กรุงเยรูซาเล็มและปรารถนาให้ความผิดเนื่องด้วยความตาย
이 사람의 피를 우리에게
ของผู้นั้นตกอยู่กับเราฝ่ายเป
돌리고자 하는도다.
โตรกับอัคร
베드로와 사도들이 대답하여 가로되
ทูตอื่นๆตอบว่า ข้าพเจ้าจำต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์พระเยซูซึ่งท่านทั้งหลายได้ฆ่าเสียโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้นพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงบันดาลให้เป็นขึ้นมาใหม่พระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ไว้ที่พระหัตถ์
사람보다 하나님을 순종하는 것이 마땅하니 십자나무에 못 죽인 예수를 너희 조상의 하나님이 살리시고 이스라엘로 행하게 하사 죄사함을 얻게 하시고 그 오른손으로 잡으사
เบื้องขวาของพระองค์ให้เป็นองค์พระผู้นำและองค์พระผู้ช่วยรอดเพื่อจะให้ชนอิสราเอลกลับใจใหม่แล้วจะทรงโปรดยกความบาปผิดของ
임금과 구주로 삼으시고 우리를 돌이켰느니라. 하나님이 자기를 순종하는 사람에게 주신
เขาเราทั้งหลายจึงเป็นพยานถึงเรื่องเหล่านี้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้า
성령도 허락하리라 하더라.
ได้ทรงประทานให้ทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้นก็เป็นพยานด้วยเมื่อเขาทั้งหลายได้ยินอย่างนี้โทโสก็พุ่งขึ้นคิดกันว่า
저희가 듣고 크게 노하여 사도들을 더없이 베드로가 이렇게 했습니다.
จะฆ่าพวกอัครทูตเสีย
사도들은 참으로 이제 담대해졌고
อัครทูตทั้งหลายกล้าหาญมากยิ่งขึ้นครับเมื่อถูกสวมด้วยพลัง
강해져서 성령의 능력의 역사를
แห่งพระวิญญาณ บริสุทธิ์
입고 보니까
ก็ไม่มีสิ่งใดในโลกที่พวกเขาต้องรู้สึกกลัว
이제는 세상에 두려울 것이 없었습니다. 이제 복음을 전하다가
หากพวกเขาพลีชีพในระหว่างที่ประกาศข่าวประเสริฐ
또 목숨을 하다가 이 땅에서
และปฏิบัติตามพระทัยของพระเจ้า
하나님의
พวกเขาเชื่อว่าตนจะถูก
영원한
นำไปสู่
하나님의 하나님의 품에 안길 수 있는
อ้อมอกของพระเจ้า ในสวรรค์
특권이 된다는 것을 너무나도
ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกล้าหาญอันแรงกล้า
잘 알고 있었기 때문에 담대하게 복음을 전파했습니다.
ในอดีตอัครทูตทั้งหลาย
예전에는 대제사장들이
มักรู้สึกหวาดกลัว พวกมหาปุโรหิต
그들을 만나는 것이
และตื่น เต้น
굉장히 그 마음을
เมื่อเผชิญกับ พวกเขาทว่าภายหลังจากที่ได้
졸이게 했던 이후에도
รับพระวิญญาณนั้น
성령을 받고 아, 예수님이 하나님이신데
พวกเขาก็กล่าวว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและเรากำลังเชื่อฟัง
하나님께서 원하신 그 말씀을 순종하고
พระบัญชาของพระองค์อยู่
그게 왜 무슨 문제가 되겠느냐.
แล้วจะมี ปัญหาอะไรเล่า
아주 담대하게
พวกเขาประกาศพระวจนะ
이와 같이
ด้วยความกล้าหาญเช่นนี้
복음을 했습니다.
และข่าวประเสริฐจึงได้
그러니
รับผลลัพธ์ที่ดี
복음은 더욱더 잘 될 수밖에 없는
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสมัยนี้ก็เช่นกันครับ เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐ
누구에게 또
ด้วยความกล้าหาญ
담대히 증거하면
การอัศจรรย์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
오순절
ฝนชุกที่ปลายฤดู ในเทศกาลเพนเทคอสต์ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
역사하시고 반드시 나타나게
ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะนำ ผู้คนสามพันและ
오천 명의 역사도 반드시
ห้าพัน คนไปสู่ความรอดในวันเดียวใช่ไหมครับ
이루어질 수 있지 않습니까? 자, 이렇게 이제 사도들이
แม้ว่าบรรดา อัครทูตจะถูกคุกคามและตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย
위기에 놓이게 되고 사도들을 위협당하게 생겼습니다만
แต่ก็มีบาเรียนคนหนึ่ง
바리새인 중에도
ชื่อกามาริเอล
훈련된 판단력이
ซึ่งเป็นผู้มีความเข้าใจอย่างดีเยี่ยมท่ามกลางพวกฟาริสีทั้งหลาย
있었던 가마리엘이라는 목사가 우리 사십사 절에
ดูต่อในข้อที่ สามสิบสี่ครับ
계속 말씀
แต่คนหนึ่งชื่อกามาริเอลเป็นพวกฟาริสีและเป็นบาเรียนเป็นที่นับถือของประชาชนได้ยืนขึ้นในสภา
바리새인 가말리엘은 대법사로 모든 백성이 존경하는
แล้วสั่งให้พาพวกอัครทูตออกไป
공회 중에 일어나 명하여 사도들을 잠깐 밖에 나가게 하고 말하되
เสียภายนอกครู่หนึ่งท่านจึงได้กล่าวแก่เขา ว่าท่านชนชาติอิสราเอลซึ่งท่านหวังจะทำแก่คนเหล่า
이스라엘 사람 너희가 이 사람들에 대하여 하고자 하는 것을
นี้จงระวังตัวให้ดี
조심하라.
เมื่อคราวก่อนมีคนหนึ่งชื่อทูดาสอวดตัวว่าเป็นผู้วิเศษมีผู้คนติดตามประมาณสี่ร้อย
이전에 저가 스스로 자랑하며 사람이 약 사백이나 따르더니
แต่ทูดาสถูกฆ่าเสีย
그가 죽임을 당하되 쫓던 사람이 다 흩어져 없어졌고
คนที่เป็นพรรค พวกก็กระจัดกระจายสาบสูญไป ภายหลังผู้นี้มีอีกคน
그 후 도적할 때
หนึ่งชื่อยูดาสเป็น ชาวกาลิลีได้ปรากฏขึ้นในคราวจดบัญชีสำมะโนครัว
갈릴리 유다 나타나 백성을 찾다가 그도 망하고
และได้เกลี้ยกล่อมผู้คนให้ติดตามตัวไป
쫓던 사람들이 다 흩어졌다.
ผู้นั้นก็พินาศด้วยคนที่เป็นพรรคพวกก็กระจัดกระจายไป
이것은 덩어리가 되고 나니까 절대
บาเรียนกามาริเอลกล่าวแก่หมู่คนที่กดขี่ข่มเหงอัครทูตว่า
계산이 되지 않느냐 이렇게 이제
ทุกท่านเห็นแล้วมิใช่หรือว่าเมื่อผู้นำจากไปผู้คนที่ติดตามตัวเขาก็กระจัดกระจายไปเอง
가말리엘은 박해했던 그 무리들에게 이렇게 지금 얘기하고 있습니다.
ข้อที่ สามสิบแปด ครับ ในกรณีนี้ข้าพเจ้าจึงว่าแก่ท่านทั้งหลายว่า
이제 내가 너희에게 말하노니 이 사람을 하고 버려두라.
จงปล่อยคนเหล่านี้ไปตามเรื่อง
이 사상,
อย่า ทำอะไรแก่เขาเลย
이 소행은
เพราะว่า ถ้าความคิด
사람에게로서 났으면 무너질 것이니
หรือกิจการนี้มาจากมนุษย์ก็จะ
만일
ล้มละลายไปเอง
하나님께로서 났으면
แต่ถ้ามาจากพระเจ้าท่านทั้งหลายจะอะไรครับ
너희가 저들을 어떻게 한다고?
จะทำลายเสียก็ไม่ได้
절대로 못
ถ้าการงานอันแรงกล้า
이렇게 폭발적인 같은
และน่า อัศจรรย์นี้มาจากพระเจ้า
역사가 있는 이 내용들이
ไม่ว่า ท่านทั้งหลายจะกดขี่ข่มเหงมากแค่
하나님의 역사인 것이라면
ไหน
너희가 아무리 박해를 한다고
ก็ทำลายเสียไม่ได้เลย
절대 없어질 수 없는 것입니다.
เหตุผลก็เพราะพ
왜냐하면
ระเจ้าทรงเป็นผู้ดำเนินการงาน
하나님께서
นั้น
운영하시는 것이기 때문에.
ในทางตรงข้าม
그러나 반대로
ถ้าการงานนั้นมิได้มาจากพระเจ้า
하나님께서 난 것이 아닌 어떤
แม้ท่านทั้งหลายจะปล่อยพวกเขาไว้ ตามเรื่อง
아무리 내버려 놓더라도
พวกเขาก็จะ
저절로 저것은
ล้มละลายไปเอง
사라지고 말 것이다. 이렇게
นี่คือคำแนะนำของกามาเรียล
그들에게 충고를 하고 있습니다.
ครับ พิจารณา ข้อที่สามสิบเก้า
사십구 절의 말씀 다시 보시면
อีกครั้งครับ แต่ถ้ามาจากพระเจ้า
만일 하나님께서 났으면
ท่านทั้งหลายจะ ทำลายเสียก็ไม่ได้
너희가 저희를 무너뜨릴 수 없겠고
เกลือกว่าท่านกลับจะเป็นผู้สู้รบกับพระเจ้า
도리어 하나님을 대적하는 자가 될까 하노라 하니
เขาทั้งหลายจึงยอมฟัง กามาริเอล
저희가 엎드려져
และเมื่อได้เรียกพวกอัครทูตเข้ามาแล้ว
사도들을 불러들여 재촉하여
จึงเฆี่ยน และกำชับไม่ให้ออกพระนามของพระเยซูแล้วก็ปล่อยไป
예수의 이름을 부르라는 것을 명하고 놓았더라. 제발
หมายความว่า
예수라는 그 이름 함부로
ห้ามเรียกพระนามของพระ เยซู
부르지 말라 말이죠. 오늘날 이 시대에도 새 이름 안상홍의 이름,
สมัยนี้ เมื่อเราเป็นพยานถึง พระนามใหม่
새 예루살렘
คือพระอันซังฮง
하늘 어머니의
และเยรูซาเล็มใหม่พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ด้วยความกล้าหาญ
사마리아 땅까지 힘써 담대하게
ในสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลก
때 하나님께서는
พระเจ้าก็จะทรงอนุญาตเกียรติอันรุ่งโรจน์แก่บรรดาบุตรในซิโยน
보다는 저 영광을 우리 모든 시온 자녀들에게
แทนการ ขัดขวาง และการกดขี่ข่มเหง
또 허락하시게 될 것입니다.
ข้อที่ สี่สิบเอ็ด
사십칠
ครับ พวก อัครทูตจึงออกไปให้พ้นหน้า
사도들은 그 이름을 위하여 능욕받는 일에
สภาด้วยความยินดี
합당한 자로 여기심을 기뻐하고
ที่เห็นว่าตนสมจะได้รับการหลู่เกียรติเพราะพระนามนั้นที่ในบริเวณพระวิหาร
아니하고 떠나가니 저희가 날마다 성전에 자기 집에 있는
และตามบ้านเรือน เขาได้สั่งสอนและประกาศข่าวประเสริฐทุกๆวันมิได้ขาดว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นี่
예수를 가르치며 전도하기를 쉬지 아니하더라.
คือสิ่งที่เราต้องประกาศครับ
전도의 시대가 다가왔습니다.
เมื่ออัครทูตทั้งหลายได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์
오순절 받고 예수님을 그리스도라고 가르치는 일,
การงานที่สำคัญที่สุดคือ
참 또 중요한 일이에요.
การประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์คำ
그
สั่งสอนที่ว่าผู้ใดก็ตามที่เชื่อพระเยซูจะได้รับความรอดจึงถูกประกาศไปสู่ทั่วโลกเริ่มต้นจากเยรูซาเล็ม
사람 모든 했다는 이와 같은 그 가르침이 예루살렘부터 시작해서 온 세계에 전파됩니다. 이 시대는
ครั้นพวกเขาอาศัยอยู่ในสมัยพระบุตร
성자의 시대이니까
พวกเขาจึง ประกาศถึงการอภัยและการช่วยรอด
예수의 이름을 통해서 모든 사람들에게
ที่จะได้รับโดยพระนามของพระเยซู
예수 구원의 은사가
อย่างไรก็ดี
전파되었습니다.
ฝ่ายเรากำลังอาศัยอยู่ใน
우리가 살고 있는 이 시대는
สมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวก เราที่อาศัยอยู่ใน
성령 시대에 살고 있는 우리는
สมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령과 신부의 그
จำเป็นต้องประกาศทั้งในสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลก
성령과 믿는 사람들은 누구나가
ถึงความจริงที่ว่า
죄사함을
ผู้ใดก็ตามที่เชื่อในพระวิญญาณและเจ้าสาว
구원을 받을 수 있다는 이와 같은 사실을 사마리아 땅끝까지
จะได้รับการอภัยโทษบาปและได้รับความรอด
전할 수 있는 꼭 되셔야 되겠습니다. 오늘날 우리들 역시도
พระเจ้าทรง สัญญาพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนชุกที่ปลายฤดูในเทศกาลเพนเทคอสต์ให้แก่สมัยนี้แล้วเช่นกัน
오순절 그 성령을 하나님께서 약속의 성령으로 허락하셨습니다.
เราควรทำ
허락받은 이와 같은
อะไรกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่
성령을
ได้รับนี้
과연 우리가 무엇을 할 것인가? 이 성령을
จะทำให้พระวิญญาณหลับสนิทและหายสาบสูญไปอย่างนั้นหรือ
가만히 잠잠히 소멸시키는
ในคำ อุปมาเรื่องเงินตะลันผู้ที่ได้รับตะลันเดียวนั้นซ่อนมันไว้ใต้ดิน
달란트의 비유, 한 달란트 묻어두고
เราควรจะทำในลักษณะเดียวกันนี้กับพระ
잠잠히 묻고만 있었다면
วิญญาณบริสุทธิ์หรือ
이와 같은 달란트가 되게 할 것인가?
ไม่
아니면
หรือเราจะใช้พระ
열 달란트 남긴 자나 다섯 달란트 남긴 자처럼
วิญญาณ อย่างผู้ ที่เหลือห้า หรือสิบตะลัน
사용할 것인가?
ทุกท่านครับ เราต้องใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ คนรับใช้ สองคนที่ใช้ตะลันของตนนั้นได้รับพระพร
사용했던 두 사람은 하나님께로부터
จากพระเจ้า
축복을 받았습니다.
เจ้านายชมเชยว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อมิใช่หรือครับ
참된 하지 않았습니다. 그러나
แต่ผู้ที่ซ่อนตะลันไว้ใต้ดินนั้น
묻어두었던
ไม่ได้รับคำชมเชย
칭찬이 아니라
แต่กลับได้รับการตำหนิและถูกลงโทษจากพระเยซูในท้ายที่สุด
예수님께로부터 강력한 책망과 처형되는 징계까지 받게 되는 이런 사실,
พวกเราต่างก็ทราบเรื่องนี้ดี
마태복음 이십오 장에
โดยคำอุปมา ที่มีบันทึกอยู่ในมัทธิวบทที่สิบห้า
기록되어 있는 우리가 또 너무나도 잘 알고 있는 내용들입니다. 성령의 은사를
พระเจ้าทรงกำลังมอบของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ทุกคน
누구에게나 다 지금 우리가
โดยปราศจากการใช้ของประทานนั้น
받은 이 은사를
เรา ก็ไม่สามารถทราบได้ว่าของประทานที่เราได้รับ
사용해보지 않으면 알 수가 없습니다.
จากพระเจ้านั้นคืออะไร
제가 어떤 은사를
เมื่อเรา ประกาศ
묻어져 보시면
ทุกสิ่งก็จะปรากฏอย่างชัดแจ้งครับ
그런
บาง คนรับของประทานแห่งสติปัญญาบางคนได้รับความเข้าใจบ้างก็ได้รับความเชื่อ
어떤 사람은 지혜, 어떤 사람은 지식의 어떤 사람은 믿음의
บ้างก็ได้รับความสามารถในการพูด
방언의,
ภาษาอื่นบ้างก็ได้รับ
어떤 사람은 방언을
ความสามารถในการแปลภาษา
하는 방법, 하나님께로부터
พระเจ้าทรงมอบของประทานที่แตกต่างกัน
각각의 은사가 오순절을 통해서
โดยผ่านเทศกาลเพนเทคอสต์
다 이제 허락이 되어졌습니다.
เราไม่ควรจะปล่อยของประทาน
허락받은 그 은사를 가만히 잠잠히
ที่ได้รับไป
묻어놓으면 안 됩니다.
แต่ควรจะใช้ของประทานนั้น
아버지와 그 영광을
ให้เป็นประโยชน์ในการแสดงพระ
나타내는
สิริ
우리 모두가
ของพระ บิดาและพระมารดามิใช่หรือครับ
힘을 써야 되지 않겠습니까?
ขอให้เรา ไปพิจารณากิจการของอัครทูตบทที่หก
사도행전 우리 육 장으로 넘어가겠습니다. 육 장 일 절입니다.
บทที่หกข้อที่หนึ่งครับ ในคราวนั้นเมื่อศิษย์กำลัง
그때 제자가
อะไรครับ
어떻게 됐다고요? 더 많아졌더라고 했습니다.
กำลังทวีมากขึ้น ครั้นพระเจ้าทรงเท
날마다
พระพรในทุกวันทุกวัน
이와 같이 축복을 주시니까
จำนวนของศิษย์จึงทวีมากขึ้นเช่นกัน
많아질 수밖에 없었습니다.
ย้ายไปดูข้อที่
구 절에 넘어가서 보시면
เจ็ดด้วยกันครับ การประกาศพระวจนะของพระเจ้าได้เจริญขึ้น
하나님의 말씀이 점점 왕성하여
และจำพวกศิษย์ก็
예루살렘에 있는 제자의 수가
ทวีขึ้นเป็นอันมากในกรุงเยรูซาเล็ม
더 심히 많아지고
และพวกปุโรหิตเป็นอันมากก็อะไรครับ
허다한 제사장들도 어떻게 해요?
ก็ได้เชื่อในพระศาสนา
예수를 하더라고 했습니다.
심지어
เหตุการณ์ที่พวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ในอดีต
예전에는 상상도 할 수 없었던
คือพวกปุโรหิตเป็นมากก็ถ่อมตัวลง
제사장의 무리들까지도 진리에
และได้เชื่อในสัจธรรม
복종하고 하고 나오는 이런
เหตุการณ์ที่น่าประหลาดใจ
신기하고 기이한 일들이
และเหลือเชื่อก็ได้ เกิดขึ้น
일어나기 시작했습니다. 팔 절에 계속
ข้อที่แปดต่อครับ
보겠습니다. 팔 절에 보시면
ข้อที่แปดครับ ฝ่ายสเตเฟน
스데반이 은혜와 권능이 충만하여
ประกอบด้วยพระคุณและฤทธิเดชจึงทำการมหัศจรรย์และทำการเป็นนิมิตใหญ่ท่ามกลางประชากร
큰 기사와 표적을 인간에 행하되 비레디노 구레니 알렉산드리아
แต่มีบางคนมาจากธรรมศาลาที่
또 길리기아와 아시아에서 온 사람들의
เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระ
재판이라는
มีทั้งชาวไซรีน ชาวอเล็กซานเดอร์
어떤 이들이
กับบางคน จากซิลิเซียและเอเชีย
스데반으로 더불어 변론하는
ได้ลุกขึ้นพากันมาไล่เลียงกับสเตเฟนคนเหล่านั้นสู้คำที่ท่านกล่าวอันประกอบด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้
스데반이 지혜와 성령으로 말함을 능히 당치 못하더라. 이 오순절 이런 성령
พระคัมภีร์สั่งสอนเราว่าเมื่ออัครทูตเป็นพยานถึงพระวจนะโดยรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดูในเทศกาลเพนเทคอสต์
께서 증거하니 상대하는 사람들, 성령 받은 사람들의 그 지혜가
คนเหล่านั้นสู้คำที่ท่านกล่าวอันประกอบด้วยสติ
당해내지를 못하더라. 이렇게
ปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้
성경이 우리에게 이야기합니다. 십일 절에 계속
ดูต่อในข้อที่สิบเอ็ดครับ เขาจึงลอบปลูกพยานเท็จว่าเราได้ยินคน
사람들을 가르쳐 말하시기를 이 사람이 모세와 및
นี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้า
하나님을 모독하여 말하는 것을
เขายุยงคนทั้ง
우리가 들었노라 아니하고
ปวงและพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมาจารย์ให้เกิดจลาจลขึ้น
백성과 장로와 서기관들을 모으시고
แล้วเข้ามาจับสเต
잡아가지고 공회에 이르러
เฟนแล้วนำไปยังสภา
거짓 증인들을 세우니
ให้พยานเท็จมากล่าวว่า
가로되 이 사람이 이 거룩한 곳과
คนนี้พูดหมิ่น ประมาทสถานบริสุทธิ์ นี้และธรรมบัญญัติไม่หยุดเลย
율법을 거스려 말하기를 놔지 아니하는도다. 그의 말에
เพราะเราได้ยินเขาว่า
나사렛 예수가
พระเยซู ชาวนาซาเรตจะทำลาย
이곳을 버리고 또 모세가 우리에게 전하여 준 규례를
สถานที่นี้ และจะเปลี่ยน ธรรมเนียมซึ่งโมเสสให้ไว้แก่เรา
고치겠다 함을 우리가 들었노라 하니
พวกสมาชิกสภา
공회 중에 있는 사람들이 다 스데반을 주목하여 보니 그 얼굴이
ต่างเพ่งดูสเต เฟน เห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์
천사의 얼굴 같더라고 했습니다.
เราสามารถเห็นได้ว่าการงานในลักษณะ
이런 역사는 초대교회
นี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
장로 성령 받고 난 이후에
หลังจากที่คริสตจักรยุคเริ่มแรกได้รับพระวิญญาณ
계속 전개되고 진행되는 그 장면을
บริสุทธิ์ในเทศกาลเพนเทคอสต์
바라볼 수 있습니다. 이와 같은
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นใน
성경의 지난날의 그 모든 역사는
อดีตนั้น
장래
ถูกเขียนไว้เพื่อให้เป็นบทเรียนแก่
우리를 교훈하기 위해서
เรา
기록한 것이라고 하셨으니까
พระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนต้นฤดูในเทศกาลเพนเทคอสต์ร้อนแรงมากกว่าขนาดนี้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ฝนชุกที่ปลายฤดูที่จะถูกมอบให้แก่เรานั้นมากกว่าสมัยนั้นถึงเจ็ด
오순절 이런 이 성령의 뜨거운 역사도 이 정도인데 우리가 받을 늦은 오순절 이런 성령보다도 칠배나 더 강력할 것이라고 합니다.
เท่า เมื่อพระเจ้าทรงมอบของ ประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ร้อนแรงมากกว่าถึงเจ็ดเท่าแก่เรา
칠배나 더 뜨거운 성령의 허락해 주셨습니다.
ขอให้เราเชื่อในความจริงนี้และทุ่มเทความพยายามในการประกาศข่าวประเสริฐทั้งในสมาเรียและที่สุดปลายแผ่นดินโลกด้วย
벌써 사마리아 끝까지 전파하게 힘써야
กัน
어떤 사람은
บางคนได้รับสติ
지혜의
ปัญญา
어떤 사람은
บางคนก็ได้รับความ เข้าใจบ้างก็ได้รับความเชื่อ
어떤 사람은 믿음의 은사,
ในวันนี้พระเจ้าจะ
각자에게 하나님께서
ทรงมอบของประทานแก่ทุกคนตามความต้องการ
필요한 은사를 허락하십니다. 나는 어떤 은사를 받았지
หากท่านไม่ ทราบว่าตนได้รับของประทานอะไร ก็ลองประกาศข่าวประเสริฐดูนะครับ
한다면 전도해
เมื่อ ท่านประกาศ
전도해 보시면
พระเจ้าจะทรงทำให้ท่านทราบถึง
거기에 어떤 은사를 받으셨는지를
ของประทานของท่าน
다 나타나게 해주십니다.
พระคัมภีร์ กล่าวว่า
스데반의 지혜와 그 성령으로
คนเหล่านั้นสู้คำที่สเตเฟนกล่าวอันประกอบด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้
말함을 이기지 못하더라.
ไม่ ว่าพวกเขาจะได้รับของประทานใด
어떤 은사를 받았든 구원자를 증거하는
พวกเขาต่างก็ใช้ของประทานแห่งพระวิญญาณ ในการเป็นพยานถึงพระผู้ช่วยรอดในสมัยนั้น
은사가 이 시대에 우리를 구원하여
พระเจ้าทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์
엘로힘
ฝนชุกที่ปลายฤดู อย่างท่วมท้น
아버지 하나님, 어머니 하나님을 통해
เพื่อให้เราประกาศพระเจ้าเอโลฮิม
오늘날 이 시대에 늦은
คือพระบิดาและพระมารดา
것도 허락해 주시고
ผู้ทรงเสด็จมาช่วยเราในสมัยนี้
성령을
เพราะฉะนั้นขออย่าสูญเสียพระวิญญาณ
소멸시키지 마시고 성령으로 이 인류를 천국으로
และขอให้เรา ใช้พระวิญญาณนั้นเพื่อนำมนุษยชาติไปสู่หนทางแห่งสวรรค์ด้วยกัน
인도할 줄 아는 이와 같은 해주신 성령을 설수하고
ด้วยหวังว่า
여러분 꼭 되시기
ทุกท่านจะเป็นพยานถึงพระสิริ ของพระบิดาและพระมารดา
사마리아 땅에 어머니의 그 영광을 전파하고
และ ประกาศพระเกียรติแห่งซีโอน
하늘 아버지의 영광을
ไปสู่สมาเรียและ ที่สุดปลายแผ่นดินโลก
시온의 영광을 전파할 수 있는 여러분의 되시기를 간절하면서
ผมขอจบคำเทศนาสำหรับรอบ เช้าไว้เพียงเท่านี้
오전 말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ